ชุบชีวิตลายเซ็นพี่เสก Loso กีตาร์ Cort ครับการชุบชีวิตลายเซ็นครั้งแรกในชีวิตไปดูครับผมจะลอกสติกเกอร์เก่าออกนะครับโอ้โหสติกเกอร์นี้ติดมาเป็น 10 ปีนะครับคราบสนิมคราบอะไรเนี่ยนะฮะเราจำเป็นจะต้องบูรณะมันนะครับอันนี้ต้องลอกออกเลยนะครับซึ่งตอนนั้นที่ติดนะครับผมกลัวลายเซ็นมันลอกไงปรากฏว่าตามกาลเวลานะครับลายเซ็นมันก็จางลงนะครับแต่ก็ยังมีเขานะครับความเป็นลายเซ็นพี่เสกอยู่นะครับแล้วที่สำคัญนี่วันที่เดือนปีของพี่เสกที่เซ็นไว้ยังอยู่ครับ26 เดือน 3 ปี 2006 นะครับสภาพเละเทะมากนะครับพอลอกออกไปเรื่อยๆนะครับเหมือนหมึกบางหมึกอ่ะมันเริ่มติดไปกับคราบสติกเกอร์เนี่ยเห็นไหมผมลอกสติกเกอร์ออกหมดแล้วนะครับตรงนี้มันยังเป็นคราบขีดๆนะครับเดี๋ยวผมจะต้องทำความสะอาดนะครับแต่ก่อนหน้านั้นนะครับผมจะต้องทำการทับลายเซ็นเดิมของพี่เสกก่อนนะครับเดี๋ยวเอาที่มันชัดๆก่อนนะนี่ Loso นะสดๆกันเลยนะครับปึ๊บต้องทำวิธีนี้จริงๆครับเพราะว่าลายเซ็นมันจางมากๆครับผมเขียนนะมันมีคราบสติกเกอร์เหนียวๆด้วยมันเลยทับได้สีดำไม่สมบูรณ์นะครับจะพยายามทำให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับทับลายเซ็นพี่เสกนะครับตัว S ตอนนี้โดนคราบสติกเกอร์แบบโอ้โหเรียบร้อยเลยเอาให้ได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับอันนี้ต้องขออนุญาตพี่เสกด้วยนะผมอยากจะชุบชีวิตลายเซ็นให้มันกลับมานะครับโอเคคำว่า Loso เสร็จแล้วนะครับต่อมาอันนี้ตามที่พี่เสกได้เซ็นไว้เลย 26พี่เสกจะเขียนเลข 2 แบบนี้แล้วก็เลข6โหวันนั้นดีใจมากพี่เสกเซ็นวันที่ด้วยนะวันที่เดือนปีนะครับ26 เดือน 3 นะครับปี 2006 นะครับโหเป็นวันที่แบบมีความสุขที่สุดอีกวันหนึ่งในชีวิตนะที่เจอพี่เสกครั้งแรกตัวเป็นๆนะครับแล้วก็นำกีตาร์ฝารถตู้ไปให้พี่เสกเซ็นนะครับโอเคครบแล้ว 26 เดือน 306 ทีนี้ปัญหาคือชื่อคำว่าเสกสรรเนี่ยแหละครับผมมันเริ่มจางแล้วแต่ว่ามันยังมีเขาๆอยู่นะครับเดี๋ยวเอาขีดตรงนี้ก่อนนะครับพี่เสกจะเซ็นขีดตรงนี้ไว้นะครับฟืบโหผมไม่เคยชุบชีวิตลายเซ็นใครเลยเนี่ยพี่เสกเป็นคนแรกในชีวิตเลยนะครับผมเดี๋ยวผมดูที่มันชัดๆก่อนนี่สอเสือมองออกให้เป็นสอเสืออยู่นะครับสอเสือแล้วก็กอไก่กอไก่พี่เสกจะเซ็นประมาณแบบนี้นะครับสอเสือรอเรือรอเรือโอ้ไหวไหมเนี่ยปากกาไม่ไหวแล้วอะผมว่าต้องทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะปากกาผมจะพังแล้วอะทุกคนแป๊บนึงนะขั้นตอนนี้นะครับผมจำเป็นจะต้องล้างคราบกาวตรงนี้ออกก่อนนะครับไม่งั้นแบบปากกาผมพังแล้วก็เซ็นไม่ได้นะครับเพราะว่าคราบกาวเนี่ยฝังแน่นเป็น 10 กว่าปีนะครับผมแต่ผมจะเทียบรูปเก่านะครับให้ลายเซ็นมันอยู่ตำแหน่งเดิมครับลบประมาณนี้ก่อนแล้วค่อยเซ็นทับนะครับหลังจากที่ชุบชีวิตมาแล้วนะครับเมื่อกี้ผมก็ได้ล้างคราบสติกเกอร์นะครับบางส่วนออกนะครับแล้วก็เซ็นทับนะครับปรากฏว่าการเซ็นทับเนี่ยยากลำบากมากครับซึ่งลายเส้นมันไม่ได้คมชัดนะครับมันประมาณนี้มันเบี้ยวๆหน่อยครับทุกคนเนี่ยเป็นแบบนี้ครับทุกคนผมว่ามันไม่สวยเลยอ่ะมันบิดบิดเบี้ยวๆยังไงไม่รู้แต่ผมพยายามเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับผมแต่ไหนๆเราก็ทำสิ่งนี้มาเรียบร้อยแล้วอ่ะเราก็ต้องยอมรับผลที่ทำมันนะครับในใจเราก็เสียใจเหมือนกันนะว่าเอ้ยเราพยายามล้างคราบลายเซ็นเก่าคราบสติกเกอร์เก่าแล้วก็เซ็นทับนะครับมันก็ได้ประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าเราทิ้งไว้เนี่ยสภาพคราบสติกเกอร์อะไรต่างๆมันเละเทะมากเลยครับมีทั้งคราบฝุ่นคราบสนิมแล้วลายเซ็นมันก็เริ่มจางลงจางลงนะครับเพราะฉะนั้นได้ขนาดนี้ก็อ่ะโอเคแล้วครับผมอันนี้เป็นการชุบชีวิตลายเซ็นพี่เสก Loso ครั้งแรกในชีวิตนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสเจอพี่เสกอีกครั้งนะครับผมอยากจะนำกีตาร์เนี่ยอยากจะให้พี่เสก Loso เซ็นอีกครั้งหนึ่งครับผมบ๊ายบายครับ